สวัสดีค่ะจ้าวันนี้ช่องสายทิพย์ทีมงานเงือกน้อยนะคะ จะมา พามาดูนะคะอีกอาชีพหนึ่งที่ สร้างรายได้ดีมากนะคะ จะเป็น ไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ จ้าตัวนี้นะคะ จะมีนะคะรายการนะคะอาหารจะมีเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ มีไข่หนึ่งฟองใส่ผัก20นะคะ ในเมืองนะคะ ตรงนี้ค่ะอยู่ในเมืองนะคะ หนึ่งฟองใส่หมูสับ25นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น สองฟองใส่ผัก30นะคะ แล้วก็สองฟองใส่หมูสับก็จะ35ถ้าเป็นกับข้าวก็จะราคานี้นะคะ ค่ะน่าทานมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ทำกันไม่หยุดเลยอะค่ะ อันนี้เจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าที่ ดังแล้วก็ คนเยอะ เข้าแถวกันรอกันนะคะ เจ้านี้ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ถึงจะเป็นแค่ไข่เจียว แต่ว่าสร้างรายได้มหาศาลเลยนะคะ เช้าแต่ละวันนะคะ สร้างรายได้เยอะเลย นะคะ ตรงนี้หลบนิดนึงนะ นะคะ คนเยอะนะคะ สั่งไว้มันเป็นถนนเนาะมันจะแคบๆนิดนึงนะคะ จ้ะก็เลยต้องหลบรถกันนิดนึงค่ะ เรามาดูกันว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฮอทดอกไส้ฮอทดอกนะคะ ก็ ตัวนี้มะเขือเทศแล้วก็มี นี่ชะอมก็มีนะคะ ก็แครอท ต้นหอมหัวหอมหอมใหญ่หอม ก็พริก หมูสับนะคะ เครื่องปรุงก็มีรสดีนะคะ ก็มีซอสนะคะ อันนี้เครื่องเคียงนะคะ นะคะ ไข่เยอะมากนะคะ วันๆไข่ เยอะ ค่ะต้องหลบรถนะคะ นิดหนึ่ง นะคะ ไม่ได้หยุดกันเลยค่ะ คนต่อคิวต่อแถวกันนะคะ นี่นะคะข้าว เป็นกระติกกระติกเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ พี่คนหนึ่งช่วยนะคะ ช่วยใส่เครื่องตีไข่ตอกไข่อีกท่านหนึ่งก็ช่วย ทอดนะคะ แล้วก็ตักใส่ไข่แล้วก็ นะคะ ตักใส่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราสั่งเป็นไข่เจียวส่ง ใส่ผักไปนะคะเพราะชอบทานผัก นะคะ ใส่ผัก20 บาทอันนี้นะคะ
อันนี้เพิ่มข้าวแยกแม็กกี้กับซอสให้ไป
เนี่ยค่ะ มีการแยกซอสแยกอะไรให้ด้วย
อันนี้ของพี่หยอดนิดนึง
นี่นะคะ คนเยอะ คนเยอะ คนเยอะนะคะ อร่อยเจ้าอร่อยเจ้าดัง แม่ค้าคือไม่ได้หยุดเลยนะคะ ไข่เจียวสร้างรายได้นะคะ วันหนึ่งขาย พี่วันหนึ่งขายไข่กี่แผงคะ
ประมาณ15แผง
วันหนึ่งใช้ไข่15แผงนะคะ ค่ะคำนวณเอาเล่นๆเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อีกหนึ่งงานอีกอาชีพนะคะในเครื่องเคียงก็มีแค่นี้ค่ะ ก็จะมีซอสมีช้อน 15 แผงนะคะต้องมีผู้ช่วยด้วยนะคะเยอะ คนรอแถวตอนเช้าๆเนี่ยค่ะเป็นอาหารที่ทุกคนนะคะทานได้ สั่งได้หาได้ง่ายๆแล้วก็ทานอิ่มท้องด้วยอะค่ะ ตรงนี้ จะยังไงฝากด้วยนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้างบิ๊กซีนะคะรัชดาไม่ใช่ค่ะบิ๊กซีนะคะตรง บิ๊กซีตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยค่ะนี่นะคะ ใช้ไข่วันละ15แผงนะคะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วยกันนะคะไม่งั้นไม่ทันนะคะ คนเยอะมาก ช่วยกันนะคะ มีสแกนได้ด้วยนะคะถ้าที่ไม่พกเงินสดมาสแกนได้นะคะ ไข่เจียวสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ค่ะเครื่องเคียงมีแค่นี้
เอาสองอย่างเลย
มีฮอทดอกมี มะเขือเทศนะคะแล้วก็ชะอมหมูสับแล้วก็พริกต้นหอมหัวหอม แล้วก็แครอทแค่นี้ค่ะ ปรุงก็มีรสดีซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสแม็กกี้ แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ฝาก ค่ะคลิปนี้นะคะฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จ้ามาดูกันค่ะจากที่เมื่อกี้เราซื้อนะคะข้าวไข่เจียวนะคะทรงเครื่องนะคะแต่เป็นแบบผักทรงเครื่องผักนะคะวันนี้มาดูกันเป็นยังไงบ้างอันนี้20 บาทนะคะเนี่ยค่ะได้เยอะอยู่นะเนี่ยค่ะมีไข่ผักแล้วก็ไข่1ฟองอันนี้ไข่1ฟองนะคะ ไข่เจียวนะ จ้ะ ไข่เจียวอันนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้เยอะเลยนะเนี่ย ได้เยอะเนี่ยมีผักสวยงามแต่มีข้าวข้างล่างด้วยนะคะสำหรับคนที่ทานไม่เยอะตัวนี้ค่ะกำลังพอดีอิ่มตอนเช้า อันนี้เขา เป็นข้าวที่เขาราดด้วยซอสแม็กกี้ให้เราด้วยนะเห็นไหมข้าวมันจะออก สีเหลืองๆนิดนึง จ้าเรามาชิมกัน